สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นทุบไข่ Surprise กันนะคะ
โอเคค่ะ มีไข่ทั้งหมดกี่ใบคะ
6ใบ
ค่ะ
6ฟองค่ะ
6ฟอง โอเค ซีซี เริ่มได้เลยค่ะ ฟองไหนก่อนคะทุบทุบออกไหมคะ
ฟองนี้
ออกมาแล้วค่ะ เป็นอะไรคะ
นก
ไหนคะนก ไหนคะนก โอ้โห มีนกออกมาจากไข่ และอันนี้มีไข่อีกฟองหนึ่งด้วยเหรอคะ
ใช่
ต่อไปฟองไหนคะ ฟองต่อไปได้เลย
ตาแม่
ตามแม่โอเค แม่ขอเป็นฟองนี้ได้ไหมคะ ฟองที่ซีซีจับอยู่ ฟองนี้ได้ไหมคะอ่ะซีช่วยแม่จับนิดนึง
ใช่
จับด้านล่างนิดนึง
ไม่ต้องจับข้างบนเดี๋ยวซีต่อให้เลยไหมต่อให้ดูเลยไหม
เหรอคะ โอเคอ่ะ ได้ค่ะ โอ้โห รุนแรงมาก มีอะไรอยู่ข้างในคะ ไหนลองทุบทุบทุบสิ
หยิ บออกมาเลยแม่หยิบออกมาเลย
เอ้ย นี่มัน ว้าว โอ้โห เขาคือใคร
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า โอเค อ่ะ
เก็บไว้เป็น
ใครคะ
อนาถ
อันนา อันนาก็อยู่ในไข่ใบนี้
เอ้ ย มันโผล่ออกมา
<laughs>
นี่เป็น snowman ยังไม่ทันเลยโผล่มานิดนึงแล้ว
อะไรคะ
snowman
Snowman
เห็นไหมซีบอกแล้ว
ค่ะ เหลือฟองสุดท้ายแล้วค่ะลูก Snowman เขาหน้าตาเป็นยังไงคะ โอ้โห
อย่างนี้
แต่แขนเขาหายไปไหนคะ
นี่ค่ะ
หืม
ตาซีซีเหมือนเดิม
ค่ะ
กี่คะแนนแล้ว
แม่ได้2คะแนนแล้วค่ะ ได้อะไรคะ
เอล เอลซ่า
เอลซ่า อ้าว แล้วหัวเขาหลุดแล้วล่ะคะ ขอดูเจ้าหญิงเอลซ่าหน่อยค่ะ โอ้โห เรียบร้อย
เรามันนับคะแนนกันเถอะว่าใครได้เยอะกว่า
ค่ะ ซีซีได้กี่คะแนนคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ค่ะ
ว้าว แล้วของ
14ฟองค่ะ
แล้วของแม่ล่ะคะ
นับเองเลย
หนึ่ง สอง
งั้นซีเป็นฝ่ายชนะ เย้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ